สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ rita ก็อยู่ที่สนามบินนะคะถ้าค่ะ rita จะไปไหนอ่า rita จะไปเกาหลีนั่นเองอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไหนนะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่นเอง
เมื่อกี้บอกว่าจะไปไหนนะ
ญี่ปุ่น
อ๋อ
ญี่ปุ่นเอ้ยจูนใหม่
ตั้ม โอเค
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ rita ค่ะเอ่ออยู่ที่สนามบินนะคะแล้วให้ทายว่า rita จะไปไหนอ่าใช่เลยค่ะ rita จะไปญี่ปุ่นแล้วรู้ไหมคะทุกคนว่าจัดกระเป๋ายาวนานมากไปแค่สามวันจัดกระสามวันเนี่ย
ฮะ
สามคืน
สามคืนเลยค่ะ
อ่า
ทุกคนแต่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 จัดกระเป๋าต้องสองวันเต็ม
อืม
ใช่
ไป
จัดกระเป๋าต้องสองวันเต็ม
ไปซื้ออะไรมาเพิ่มบ้าง
เหมือนขนของย้ายบ้านเลยค่ะทุกคนสามหนึ่งสองสามแล้วก็รวมไปสี่ห้าหกกระเป๋าแต่กระเป๋าที่เล็กที่สุด
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ตอนนี้เรายังหาทัวร์ไม่เจอเลย
ใช่
แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ เพราะว่าจริงเราไปกับทัวร์เนี่ย ทัวร์นั้นตอนทุ่มครึ่ง
และ
แต่ตอนนี้มันรอมามามาก่อนเวลาประมาณสิบห้านาที
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็เครื่องบินออกเที่ยงคืน
อืม
นะ
เดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวเล้าสำหรับคนที่มีบัตรเครดิต
แต่
ยู โอ บี กับ Citibank เนาะ
แต่ตอนนี้
เราพาไปเข้าเล้าได้
แต่ตอนนี้ทุกคนดูก่อน
กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งหนึ่งทุ่มจะครึ่งแล้วค่ะทุกคนอ่ะอ่ะเขานัดไว้เกือบเขานัดไว้หนึ่งทุ่ม
ใกล้แล้ว เดี๋ยวเขาคงมาแหละ
น่าจะมาแถวนี้นะ
เออ เดี๋ยวพามาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอีกทีนึง
เย้
เอ
ไปกัน
ไม่นานมากนะครับ เราก็ได้เจอไกด์แล้วก็นัดกับไกด์ไว้ว่าเจอกันที่หน้า gate ได้เลยนะครับ
ทุกคนคะตอนนี้ได้เหนื่อยมากเราจะขึ้นรถไฟฟ้าไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะคือเดินไปซื้อของเดินไปซื้อของ
ไม่ได้ซื้อได้มาฟรีอย่างเนี้ยนะ
อ่ะเดินเดินไปซื้ออ่ะอ่ะก็มาแล้วนี่
เออ อ่ะ อ่ะมาแล้ว
ไปกันเถอะ
อ่ะอ่ะโอเค
บ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถือว่าการมาครั้งนี้นะครับ เราได้มีประสบการณ์ใหม่นะครับ โดยใช้ Terminal แซด วัน นะครับ การที่จะไปขึ้น Terminal แซด วัน ได้นะครับ ก็ต้องใช้รถไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใหม่ใต้ดินนะครับ เชื่อมสถานีนะครับ เชื่อมชานชาลานะครับ ไปที่ชานชาลา แซด วัน นะครับ
rita ช้าง ช้าง ช้าง
พอเราขึ้นจากสถานีมานะครับ เราก็จะมาเจอช้างเลยนะครับ เป็นช้างตัวใหญ่สองตัวเลย โอ้โห เป็นประติมากรรมที่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วระหว่างนี้เองนะครับ เราก็ได้ชมความงามของช้างนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ด้วย
และตอนนี้นะครับเรากำลังเดินมาหาที่กินข้าว ก็คือ Miracle Lounge เนาะเราเพิ่งรู้นะว่า Miracle Lounge เนี่ยมันเปิดที่ทาง gate ใหม่สถานีใหม่แล้วเนาะ แซด วัน เนาะเปิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ใน Terminal แซด วัน นะครับ ก็จะมีอาคาร Miracle Lounge นะครับ อยู่ชั้น น่าจะชั้นสามนะครับ ชั้นบนสุดนะครับ ก็อยู่ด้านในสุดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเดินเข้าไปดูข้างในได้เลยครับ ข้างในก็คนยังน้อยอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีอาหารค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย เลือกทานอาหารกันได้จุใจเลยนะครับ
เราอยู่ Miracle Lounge นะคะทุกคน ทุกคนคิดว่า rita กินอันนี้ดีกว่าไหมอะ rita อยากกินมากเลยอ่ะ
เอาไม่จ๋าดิอืม
เรียกว่าเอาให้
อ่ามาดูนะครับว่า Miracle Lounge มีอะไรบ้าง นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นขนมจีบนะครับ แล้วก็มีเป็นพายครับ มีเยอะแยะเลย ขนมปัง แล้วก็มีเป็นสลัดผลไม้ อ่า นี่เป็นแกงผัดเผ็ดหมู มาม่าก็ได้อ่ะเอามาม่าก็ได้ไป
ได้
อ่ากะเพราหมูสับตีได้ข้าวหมูสับ
ไหน
นี่ข้าวหมูสับ
เผ็ด
ไม่เผ็ด
เต้
แล้วข้าวด้วย แต่ป้าถามเขากะเพราหมูสับนี่เผ็ดไหมครับ เผ็ดใช่ไหมครับ อ๋อ ไม่เผ็ดมาก อ๋ออ่าผมขอเกี๊ยวได้ไหมครับ
เอาเกี๊ยวกุ้งไส้หมู
เกี๊ยวกุ้งสอง rita เกี๊ยวไหมข้าวมันไก่มีนะ แล้วดูนะครับทุกคน เราเสียตังค์เข้า <laughs> Miracle Lounge เรามีแต้มของ พี ที ว่าจะใช้นะ ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันหมด มันหมด ก็เลยใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องเสียตังค์เพิ่มอีกคนหนึ่ง สี่ร้อยบาท rita เข้ามา สี่ร้อยบาท
กินกินอะไรรู้ไหม
rita กินอะไรรู้ไหม ดู กินมาม่า สี่ร้อยบาท ถ้วยหนึ่งมาม่า สี่ร้อยบาท แล้วกินแฮมเบอร์เกอร์จากแมคโดนัลล์ซึ่งได้ฟรีมา <laughs> rita ต้องกินแบบนี้ นี่ มีน้ำเต็มหมดเลยนะ มีขนมหวานด้วย คุกกี้ด้วย
อ่าเดี๋ยวมีอีกหลายอย่างเลยลูกชิ
อืม โอเค ขอกินก่อนนะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ rita ก็อยู่ที่สนามบินนาริตะนะคะ เหมือนชื่อ rita เลยนะคะ แค่แค่ขาด เอ็ม ไปนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ
โอ้ เรามาเจอสนามบินโปเกมอนนะครับ โอ้ มี rita พามากินปิ้งย่าง ปิ้งย่างนะครับ วันนี้แม่จ๋าจะกินเนื้อย่างครั้งแรก
เอ้ยใครบอก
เนื้อย่างที่นี่อร่อย
เอ้ย
นี่
เออ rita ก็จะกิน
เราไม่กลัว
วัวนี่
ไม่
อืม อันนี้ตัวมาเมื่อกี้นะ
อันนี้ทุกคนคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ที่ไทยนะ อันนี้คือที่ญี่ปุ่น
เรามากินอะไรกันคะ เรามากินอะไรกันคะ
แล้วมีมาร์ชเมลโล่ให้ เอ่อ ปิ้งด้วยนะคะทุกคน นี่ อ่ะ บัง
เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน มีแซลมอนด้วยอ๋อ
น่ากิน
ฮะกินมากทุกคนคะ อืม ไม่อยากตกนะ แล้วก็ คำแรกจะอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาชิ้นใหม่ เอาส้อมปักไหมอ่ะ
เอาข้าว
เอาส้อมตักไหม
ข้าวนี้ก็ได้ แล้วก็เอาช้อน
มันเค็มเกินนะ มันเค็มนะ rita อย่าไปราดเยอะ
โอเคค่ะ แล้วก็แบบนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะ
คีบแล้วก็เข้าปาก เอาส้อมก็ได้
เอาส้อมดีกว่า
ปักลงไปเลย
นี่นะ
อ้ำเลย อืม ฟินไหม
มาก
<laughs>
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ rita ก็จะมาถึงที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มากินที่ปิ้งย่างนะคะแล้ว rita ชอบกินมาร์ชเมลโล่มากที่สุดเพราะว่าได้เอาไปปิ้งด้วยค่ะ ทุกคนคะแล้วอันนี้นะคะก็เป็นชิปของญี่ปุ่นนะคะ ก็อร่อยดีนะคะนี่
จริงๆร้านนี้นะครับเป็นร้านที่มีเนื้อแล้วก็มีหมูด้วยนะครับ rita ชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
rita ชอบกินมาม่าของญี่ปุ่นนั่นเอง
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรออร่อยไหมครับมาม่าญี่ปุ่นเนี่ย
อร่อย
ทำไมถึงอร่อยมากอ่ะ
ว่ามันไม่เหมือนแตกต่างที่ไทย
มากินที่ไทยก็ได้นะปาว่า rita
เพราะว่ามาม่าญี่ปุ่นเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็มีผัก
แล้ววันเนี้ย แล้ววันเนี้ย rita กินแต่ซูชิอย่างเดียวเลยเนี่ยที่ป้าเห็นเนี่ย rita ไม่กินเนื้อที่ป้าปิ้งย่างให้เลยอ่ะ
ไม่เพราะว่า rita ไม่ได้กินเนื้อ rita กินแต่หมูเพราะว่า rita นับถือเจ้าแม่กวนอิม
รู้เปล่าเจ๊แม่จริงๆแล้วเขาก็กินเนื้อนะ
ไม่กินหรอก
กิน
ไม่กิน
อย่ามาเถียงอีกไป
ทุกคนคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปคลิปไหนหรือว่าช่องไหนนะคะ มาดูคลิปของ rita ต่อไปก่อนนะคะ ที่ rita ไปวัดเซนโซจินะคะ แล้วอย่าลืมเกะกดติดตามช่อง rita ด้วยนะคะ
ช่องกีตาร์ด้วยนะ ติดตามด้วย ไปก่อนนะ บ๊ายบาย